ผู้มีธรรมยานและอนนวายยานที่ขุทั้งหลายก็ชรามรณะเป็นอย่างไรเล่าความแก่ความคร่ำคร้าความมีฟันหลุดความมีผมงอกความมีหนังเหี่ยวความสิ้นไปแห่งอายุความแก่รอบแห่งอินทรีย์ทั้งหลายในสัตว์นิกายนั้นๆของสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นเหล่านั้นนี้เรียกว่าชรา การจุดติความเคลื่อนการแตกสลายการหายไปการวายชีพการตายการทำกาละการแตกแห่งขันทั้งหลายการทอดทิ้งร่างการขาดแห่งอินทรีย์คือชีวิตจากสัตวะนิกายนั้นๆของสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นเหล่านั้นนี้เรียกว่ามรณะชรานี้ด้วยมรณะนี้ด้วย ย่อมมีอยู่ดังนี้ที่ขูทั้งหลายนี้เรียกว่าชรามรณะความก่อขึ้นพร้อมแห่งชรามรณะย่อมมีเพราะความก่อขึ้นพร้อมแห่งชาติความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะย่อมมีเพราะความดับไม่เหลือแห่งชาติาม,ม,าตมักอันประกอบด้วยองแปดอันประเสริฐนั่นเองเป็นปฏิปทา ให้ถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะได้แก่สิ่งเหล่านี้คือความเห็นชอบความดำริชอบการพูดจาชอบการทำการงานชอบการเลี้ยงชีวิตชอบความภาคเพียรชอบความระลึกชอบความตั้งใจมั่นชอบทิขูทั้งหลายอริยสาวกย่อมมารู้ทั่วถึง ซึ่งชรามรณะว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้มารู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งชรามรณะว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้มารู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้มารู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้ลุถึงความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ในการใดในการนั้นความรู้นี้ของอริยสาวกนั้นชื่อว่ายานในธรรมธรรมยานด้วยธรรมนี้อันอริยสาวกนั้นเห็นแล้วรู้แล้วบรรลุแล้วอย่างลงแล้วและเป็นธรรมอันใช้ได้ไม่จำกัดการอริยสาวกนั้นย่อมนำความรู้นั้น ไปสู่นัยยะอันเป็นอดีตและอนาคตว่าสมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่งในการยืดยาวนานฝ่ายอดีตได้รู้อย่างยิ่งแล้วซึ่งชรามรณะได้รู้อย่างยิ่งแล้วซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งชรามรณะได้รู้อย่างยิ่งแล้วซึ่งความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะได้รู้อย่างยิ่งแล้วซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว ให้ลุถึงความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะสมณะหรือพรามเหล่านั้นทุกท่านก็ได้รู้อย่างยิ่งแล้วเหมือนอย่างที่เราเองได้รู้อย่างยิ่งแล้วในบัดนี้ถึงแม้สมณะหรือพรามเหล่าใดเหล่าหนึง่งในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคตจักรู้อย่างยิ่งซึ่งชรามรณะจะรู้อย่างยิ่งซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งชรามรณะ จักรู้อย่างยิ่งซึ่งความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะจักรู้อย่างยิ่งซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้ลุถึงความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะก็ตามสมณะหรือพราหม์เหล่านั้นทุกท่านก็จักรู้อย่างยิ่งเหมือนอย่างที่เราเองได้รู้อย่างยิ่งแล้วในบัดนี้ดังนี้ความรู้นี้ของอริยสาวกนั้นชื่อว่า ยานในการรู้ตามอน,นวยยายญาณพิขุทั้งหลายยาณทั้งสองคือธรรมยาณและอันนวาย,ยาณเหล่านี้ของอริยสาวกเป็นธรรมชาติบริสุทธิ์ผ่องใสในการใดพิขุทั้งหลายในการนั้นเราเรียกอริยสาวกนั้นว่าผู้สมบูรณ์แล้วด้วยทิฏฐิด,ดังนี้บ้าง ผู้สมบูรณ์แล้วด้วยทัศนะดังนี้บ้างผู้มาถึงพระสัจธรรมนี้แล้วดังนี้บ้างผู้ได้เห็นอยู่ซึ่งพระสัจธรรมนี้ดังนี้บ้างผู้ประกอบแล้วด้วยยานอันเป็นเสคะดังนี้บ้างผู้ประกอบแล้วด้วยวิชาอันเป็นเสคะดังนี้บ้าง ผู้ถึงซึ่งกระแสแห่งธรรมแล้วดังนี้บ้างผู้ประเสริฐมีปัญญาเครื่องชำรกกิเลสดังนี้บ้างยืนอยู่จรดประตูแห่งอมตะดังนี้บ้างดังนี้แล